เข้าไป ไปลูกไป ไปทางนู้นไปเข้าไปข้างในเร็ว ไป เข้าไป เดินตรงไป เดินไปเลยของเล่นเต็มเลยลูก เดินตรงไป
ดอกไม้ดอกไม้
อยู่ตรงนู้นแม่ นี่เมฆดู กิจกรรม
ตามมันนี่ ตามมันนี่
พ่อพ่อตรงไหน
หืม เข้าตรงนี้ เละนอนนู่นนอนเปนู่น ต้องมาตอนเย็นกว่านี้
ตรงนู้นเออมันเย็นๆหน่อย
อืม รู้แล้วมีลานกิจกรรมอยู่แล้วรู้แล้วเห็นละ
เล่นนู่นมีท่ออากาศ
รอป๊าป๊าซื้อบัตรก่อน อย่ามุดนะอย่ามุดนะเขารอตีอยู่นะเห็นไหม
เลสนี่อันแรกเลสปีนปีนโชว์ปู่ดินี่ขึ้นอันแรกนี่ขึ้นนี่เลย เร็วขึ้นเหมือนเดิมไง
เอาจักรยานไปจอดลูก
พี่เล็กขึ้นได้เปล่า
ใช่
พี่เล็กขึ้นได้เปล่า ต้องถอดรองเท้าออก
มาถอดมาถอด
อ๋อแม่งถอดแม่งถอดไป
มาถอดมาถอดเลยมาถอดมาถอด
เดี๋ยวเจ็บเท้า
เดี๋ยวเจ็บขาเดี๋ยวเจ็บขามันต้องถอดลูกไม่ถอด
อ่าแม่งถอดขึ้นไป
อ่ะเดี๋ยวเหนื่อยไปขึ้นไป
ตัวเองดูลูกด้วย เอ้าทำไมไม่ใช้ขาปีนใช้เข่าปีนทำไม
ใช้ขาปีนนั่นแหละ
มันขึ้นได้เหรอคอยดูดิ แล้วหนูข้ามไปนู่นเลยนะ
ไปได้
อย่าไปลื่นลงนู่น
เออไปลื่นลงนู่นเลย
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวปู่รอไอ้นี่รับ
หลับปุ๋ยเลยเต็งพอดูนะมันเหนื่อยมันอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอลูก
ไปลูก ขึ้นไป
ไป
ไป
ตัวเองจับ ตัวเองดูก่อน
มา ค่อยๆก้าว
มันมาเป็น
ฮะ
เพราะมันเป็น
หน้าซื้อบัตรตรงนั้นอะตรงกาแฟอะ
มาเร็วปีนมาลูก ปีนไปแบบเมื่อกี้ไง ไม่โยกเยกหรอกลูกลงมาเหยียบตรงนี้ไงลูก เหยียบมาเร็ว
เร็วเดี๋ยวน้ามาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว
เร็วน้ำมาแล้วเร็ว
น้าซื้อบัตรมาแล้ว
ค่อยๆเหยียบให้ดีแล้วมือเกาะเชือก
โอ้ปีนไปแล้วมันลงไปแล้วรอบนึงมันรู้แล้วเออ
นะ เอามือเกาะเชือกให้ดี
มันปีนไปแล้วรอบนึง
จับอย่างนี้ก็ได้เชือกพวกนี้ก็ได้จับพวกนี้เนี่ยเนี่ย
เดินให้ตรงเลยลูกเออ
เออ
อืม
เออเออทางนู้นก็จับไปเออ
มันไม่ตกหรอกลูกมาเร็ว
เออ ค่อยๆเดินค่อยๆเอออย่างนั้นแหละจับงั้นไปเอออย่างนั้นแหละฉลาด ไปขึ้นไป ไม่ร่วงลูกปู่ปู่รอรับอยู่ข้างล่าง
น้ามาแล้ว น้ามาแล้วเลส น้าเองมาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไป
เร็วน้ำเมฆมาแล้วเร็ว
ไปแล้วก่อนไปก่อนไปก่อน
ผีเสื้อโคตรเยอะอะ
น้าอยู่ไหน
น้าอยู่ข้างหลังนะน้ากำลังมา
อ่าก้าวแล้วมองด้วยสิตามองด้วย
น้าขึ้นเลย
นะเอาขึ้นนี้
น้าขึ้นตามมาเลย
นะคุณเล็กตังดิ
น้าขึ้นเลยนะบันไดนั้นน่ะ
ไปไปเดินไปเดินไป
มาเลสมามาแล้ว
น้ำไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วนู่น
เอาน้าขึ้นดิ ขึ้นทางนู้น
ขึ้นทางโน้นหนูขึ้นทางโน้นลูก
บันไดอยู่นู่นน่ะ
โน่นมันขึ้นทางโน้นมานะ
อ้าวขาหล่น
อ่าค่อยๆปีนไปค่อยๆเกาะ ค่อยๆค่อยๆตามองด้วย
เอาน้าไปขึ้นบันไดมาดิ
เลสมันเคยเล่นมันเคยปีนอยู่มันบอก
เออไม่ใช่มัน
มันเดินมาจากนู่นนะมันขึ้นจากนู่นนะ
มันเก่งนะเนี่ยเด็กยังไม่สามขวบเลย
นู่นดูน้าเองขึ้น
มาค่อยๆนะแล้วขาลื่นลง เอาขาเอาขานำหน้า เอาขานำหน้านำไง นั่งลงเอาตูดนั่งลงดิเออนั่นแหละมาเอามือปล่อยเอามือปล่อย
ฝากดูดิฝากหน่อย อุ้ยอุ้ยอย่าจับดิโอ้โห
ไม่เป็นไร
พึบเลย
อ๋ออ๋ออ๋อแต่มือจับ
เอามือไปลูดราวไง
โอ้เก่งมาก
แต่มือจับนี่
เอาไปนี่ด่านไหนต่อ
เลสมานี้มา ขึ้นด่านนี้ไหม
เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
นู่นสลิงนะ
นี่สลิงอยู่นี่ลูก
อันนี้ปีนเขาเหรอ
เมื่อกี้มันปีนจากนู่นมา
เป็นไหม
ไม่เป็นไร นี่เล็ก
เอามาขึ้นรอเลย เอาอยู่
อ้าว
รอก่อน รอคิวก่อนลูก
เดี๋ยวขึ้นนี่เลยลูก
นี่ด้านนี้เองนี่
นี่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 นู่น
นี่ให้มันนั่งนี่
ตัวเองเหยียบมาเดี๋ยวเลสวิ่งเตงเดี๋ยวเลสวิ่งใส่เขานะ
เร็ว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  โอ้โอ้โอ้ บ้านโยกเยกบ้านโยกเยก นี่ใช้เล่นอยู่นี่ลูก
แล้วบอกมันมาอย่าเอามือเกาะข้าง
อย่าเอามือลูดลูก
เล็กอย่า เล็กอย่าเอามือรูดนะเล็กเอามือทำตรงๆนะโอเคไหม อ่าโอเค
โอ๊ยหูลงแรงว่ะ
โอ้ลงแรงยังวะ
จับบนจับบนนู่นนู่นจับ
เกาะไว้
จับบน
บนนี่
ไว้ เกาะไว้
เฮ้ยจับไม่ถึงหรอก
เกาะไว้
ไม่ถึงมัน
เธอ
อ่าจับกันไม่เอาไม่ไม่จับ
เด็กโต
เออมันจับไม่ถึงหรอก
ไม่จับต่อต่อไปนี้
ไป
เอาเดิน
กอดดีๆนะ
เดี๋ยวเราเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เกาะก่อนนั่นนะ
ต่อไว้
กอดดีๆนะเดี๋ยวมันน่ากลัวมันคว่ำอ่ะ
ต่อไว้นะ ต่อไว้
ตัวเองให้มันเอาขามันเกี่ยวกันเป็นตัววี
นี่เอาขาเกี่ยวกันงี้
ให้ขาล็อกไว้
เร็วเดี๋ยวป๊าป๊าจะผลักไปหาปู่แล้ว
เกี่ยวกันงี้ไว้เออห้ามมาขาออกนะ ว่าไปนะ
เฮ้ยเร็ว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 
มันของคนโตเนี่ย
ชอบปล่อยก่อน ชอบชอบ
อันนี้เป็นยาง
เออนะเล่น
ของไม่ต้องอันนู้น
น้าน้ำหนักเกิน
แม่แม่ต้องเล่นนี้แม่ไปขึ้นอันนู้น
แม่เล็ก
น้ำหนักเกิน
เล็กของแรกนี้ลูก
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เธอเขาให้แค่สามสิบโล
สามสิบห้า
แม่แม่กี่โล โอ้โหหนักกระโปงวะ
ตัวผอมนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
หันหลังลงอย่าถอดรองเท้าไม่ถอด ระวังเจ็บนะลูก
อย่าตู้กระแทกอีก
อย่าเอามือลูดนะ
จุ๊บโอ้โห
ตุ้มโอ้โห
เบรกเบรกเบรกอีมันเบรกมันรู้มันเบรก อันนั้นเบรก
เอาอีกไหม
มันเป็นท่อน้ำอะไรวะเนี่ย
เลสลอดอุโมงค์ดิ
ไปลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์หน่อย
เลส โอ้ย มาอุโมงค์มาหามะ
เอา
เดี๋ยวไปทางนู้นมา
นี่รอฝั่งนี้ดิ
เออ
รอฝั่งนี้
ข้าวเองยังไม่ได้อีกนานเลย
ก็คือ
มาดิจะถ่ายคลิป
ไป
เออหนูก็งงกับมันนะ
ฮะ
เฮ้ยมันปีนขึ้นบันไดไปเอง
ต้นไม้ ขึ้นไปเอง
เออมันไม่มีใครจับมัน มันเกาะไปเองมันเคยอายุนพาไปเล่นบ่อยแล้วมั้ง
ไม่ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกมัน
ฮะ
มาขึ้นไปถึงถึงแล้ว ถึงแล้วเร็ว ปึ๊บ ครับ
มีอะไรบ้างข้างบนนั้นอ่ะ
โอ้มีอะไรบ้าง
มันไม่สอนลูกวินไปช่วย
โอ้โหทำไมไม่สอนลูกปีนไปข้างบนสุดเลย
โอ้
เอาแค่นี้ก็พอแล้วลูก
แค่นี้ก็แย่
เร็วมาเร็วมาเร็วเร็วโอ้โหโอ้โห
แค่นี้ก็
นี่มันไอรอนแมนนี่ใช่ไหม ไอรอนแมนต้องปีนใช่ไหม อุ้ยโอ้โหเก่งมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินเร็วมากเลย
ชอบแน่เลยเนี่ย
เร็วเร็วฮะ ดูแล้ว
เออ
ไปแล้วลูก
ไม่จริงนะ
ใกล้ถึงแล้ว
เขาหน้าถมดินให้มันสูงกว่านี้เนาะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวรอรับลูกดีกว่า เดี๋ยวรอรับมันดีกว่า
ต้องไปเอาอีกอันนึงมาลอง
ไม่เดี๋ยวรอรับมัน
มันจะเจ็บป่ะ
ดูเล็กนะ
ดูเล็ดนะ
ดูอยู่นี่ไง
น่าพาไปสวนน้ำว่ะ
เออส่วนน้ำอ่ะ
นะ มันน่าจะชอบแบบกระโดดมาอะไรอย่างเงี้ยเลย
ค่าเข้าเท่ากันเลยเนี่ย
ห้ามเอามือจับนะห้ามเอามือจับนี้นะโอเคไหม
ส่วนน้ำก็ค่าเข้าเท่านี้แหละ
นั่งดีๆมาเดี๋ยวป้ารอรับห้ามเอามือจับ ห้ามเอามือจับ
<laughs> ดูนะ ดูนะเองดิ
ปล่อยมา ชวบ
ปุ๊บเออ เดี๋ยวดูนะลื่นเถอะ
นี่ขึ้น
เลสหลบนะเอง
ไม่น่า
<laughs> อะไร
เอาหน้าลงแต่ก็โหดูความแรง
เลสยา ตัวเองดูมันแกล้งนะอ๋อลองเลสยาออกมา
มาตามหนูแล้วเล็กนี่
เลสออก
เล็กชีวิตอ่ะ
เมฆอย่าลูด
เล็ก
โอ้โหเออนะรู้นี่ว่า
ปูรับนี่ปู
<laughs> รอรับทำไมอ่ะ
รับตามเขา
ทำไมเมื่อกี้เองโดนขูดปะ ดูนะดิ <laughs> เดี๋ยวดิ เอ้าทำไมนั่งงั้นน่ะ
ไหวนี่นั่งนี้ป้าต่อนั่งใหม่เอาใหม่
ให้เกาะหัวดิเกาะเชือกดิหนูมันเกาะหัวบนนู่น
ขาขานี้ขานี้เข้ามา
เอาให้มันเกาะยืนเกาะก่อน
เข้ามาอย่างนี้ อ่าแล้วนี่จับตรงนี้โอเคก่อไว้พร้อมยัง
ได้เหรอ
นั่งเอาตูดนั่งด้วยดิเอาตูดนั่งก่อน
เมฆเองเอาจริงอ่ะ
อ่าพร้อมยัง
อุ้ยโคตรสูงเลย
<laughs>
พร้อมยังเอามือจับนี้เอามือจับนี้ได้ไหม
ไหนดูนะ
ถึงไหมเออ โอเคพร้อมยัง
เอาดิเราแข่งพร้อมนะ
ไป
เฮ้ยดูนะเอง <laughs> เออเออโอ้ยดูนะ
โอ้โห
ตัวอย่างยาวอ่ะ
ขาม ขาม อ๋ออ๋ออ๋อ เออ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 
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
นู่นตัวเองไปเล่นสกีให้เขาดูหน่อย
ไหนมาเล็ดเล็ดมานี่
ดูนะดูนะเองจะเบรก
มันมีเบรกด้วยหนูมันเล่นเป็น
เลด เลดไปมาม่ามาม่าอยากเห็น
เฮ้ยแม่คิดถึงไร่ทองสมบูรณ์เลยนะ
มาม่าอยากเห็นหนูเล่นสกีสกีเนี่ย
เองเองได้รูดสสลิงไหม
ไม่
ไม่ได้กินอะไรกินอะไรกาแฟ
ไม่ได้เล่นเหรอ ส่วนสูงไม่ถึงเหรอ
กาแฟขมนะ
มีลูกอม เนี่ย
ไอ้ไม่มีพายเรือ
มันสั้นแค่นี้เองแม่โอ้โห เห็นแล้วสงสารเลย น้าช่วยหลานดิ เออ เอาเร็วเดี๋ยวเราตามป๊าป๊าไปเอาลื่นลงมา เอาขานั่งยังไง เออ น้าดันตูดเตะ เอาเลสดุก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  ดุกดุกตูด
ตั้งค่าแล้วพร้อมระวัง อ่า
โอ้โห
เบรกด้วย
มันตื้นไปอ่ะ ไปดูกัน มีเรือ เฮ้ย เห็นเขาว่ามีเรือให้พายข้างหลังด้วยนะ แม่ไปดูดิ ดูเต็นท์ดิ ระวังงูด้วยนะ อ้าว ล้มอีกแล้ว เฮ้ย เขารูดซิปอยู่ ไหน โอ้โห ฟินไปแล้วนะ นี่ไงนะ นี่มีเรือด้วยเนี่ย เอ้ยเลนโอ้โห หอยอันใหญ่เบ้อเร่อเลย ไป ลงไป เจออะไรบ้างตัวเอง
ไม่มี เขาบอกว่าถ้าจะเล่นเรือต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
ไม่เล่นหรอก
นี่เป็นมุมถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย
ร้อน ฮะ
ฮะ เป็นกล้องเห็นไหม ดูสิเราต้องเดินเข้าไปเราจะเอามาเจอป้าฝั่งนู้นโอเคไหม
ไป
ไป ไปเข้าไปหาทางไม้เจอ
เออ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปอีก
ฮะ เธอถ่ายไม่ได้ เธอถ่ายหน่อยดิ เธอตัวสูงอ่ะ ถ่ายดิ ประมาณได้ไหม
เลสอยู่ไหนยกมือหน่อย เลสอยู่ไหนเอ่ย เลส แล้วอยู่ไหนยกมือเร็วมาหาป้ามาเร็ว เจอยังเจอยัง เอ๊ เจอแล้ว เจอเด็กออกมาแล้ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอามาไปไหนอะ นี่เลสนี่ปะนี่ปะเดี๋ยวไปปะพาไปนู้นปะขึ้นมานู้นต่อเร็วไปดูน้ำมาเร็ว มานี่เร็ว เลสขึ้นนี่ ขึ้นป่ะปลาลาก เอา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 จักรยานสีแดงมาเอาสีแดงมา
เออสีแดงมาลูกมา เซงหลบเขาหน่อยเซงหลบดิ
มาเร็วลูกอ้ามามา
ดูหนาเอง
เออไปนู้นไปนู้น
เออดูเห็นเหมือนเล่นง่ายนะเธอเนาะ
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบาเบา สะบัดสะบัด
ไม่ให้ปู่เล่น ไม่มีอะไรตัวเอง
ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดูก่อน
แม่คอยดูนะ แม่ ยากอยู่นะ
ยากอยู่ อยู่ต้องไปวิ่งมาจากนู่น
เฮ้ยมาอีกอันหนึ่งเว้ย ไปสะบัดสะบัด
สะบัดสะบัดมีสะบัดสะโบกด้วย อย่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
หลังอันนี้
อันนี้นุ่มกว่าเหรอ
อืม แล้วระวังแหกด้วย
ดูออก
เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยนุ่มว่ะ
นั่นนั่น
เออตัวเองดูดูเขาจะนั่งเลย
พะโถทำเป็น
เลสมาม่าจะถ่ายช็อตเด็ดปู่เอง จะปากคนดีกับปากคนดี จะปากคนดีแม่แม่จะปากคนดีแม่จะ แม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวชนหลาน มันไม่ได้เล่นง่ายๆนะไม่ได้ฝึกมันก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเรียกแบงค์อยู่
เตี๋ยวป๋าเตี๋ยว
น่าจะเป็นขนมจีบซาเปา ไปหาป่าแล้วน่ะ
อยู่ดูลูกดิ
เฮ้ยมานี่เร็วมานี่เร็ว มาเป็นจรวดเลย น่าจะเป็นเป็ดตุ๋นมั้ย
ดูหลานด้วย
ขายอะไรอะครับ เป็ดพะโล้
น่าเป็นพะโล้เจ้าเดิมเลย
เจ้าเดิมเลยเคยกินแล้วด้วย
<laughs> เจ้าเดิมเลย
ป๋าซื้อมาดิ
เราถึงเอา
อร่อยป่ะ
ตัวเท่าไหร่ป๋า
เดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหน
ตัวใหญ่เท่าไหร่ เอาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วเราจะไปกินที่ไหน
เอาไว้กินที่บ้านไง
ไม่ใช่แม่กับป๋าแยกกับเราเลยล่ะ
ไป
ไม่ยอมกลับออฟฟิศอ่ะ
ป๋า
เออ
ถือว่าได้เรียกไงเดง
ดูเลดูเล
เรียกให้ลูกดู มีไส้มีตับป่ะ อ๋อเหลือเป็ดแล้วใช่ไหม โอเคเอาเป็ดตัวหนึ่ง
สรรหาเว้ย อุ๊ย